สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลงทุนในพระเครื่องรางกับผมทีมเทวธรรมนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ และวัตถุมงคลที่น่าลงทุนที่เรานำเสนอในช่องวันนี้ก็คือ แหวนของขวัญมงคลศรี วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม จังหวัดกรุงเทพ พศสองสี่แปดสี่ วงนี้นั่นเองครับนี่ ประวัติการจัดสร้าง พันเอกพญาศรีสุรสงคราม ศิษย์คนสำคัญของวัดราชบพิธ วัตถุประสงค์เพื่อมอบเป็นมงคลคุ้มภัย สร้างขวัญกำลังใจ แก่เหล่าทหารที่จะเข้าร่วมรบในสงครามอินโดจีน และเป็นสิริมงคลคุ้มภัยแก่ประชาชนในภาวะสงคราม ดังนั้น กำไลและแหวนของขวัญมงคลศรี มีกำหนดพิธีเททอง ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม พศสองสี่แปดสี่ ณ บริเวณโรงงานของพระประมวลราชกิจ เชิงสะพานตึกดิน พระนคร จัดพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ ห้า เมษายน พศสองสี่แปดสี่ มีพระเกจิคณาจารย์แห่งยุคหลายสิบรูป อาทิเช่น สมเด็จพระสังฆราชแพ วัดสุทัศน์ หลวงพ่อจาด วัดบางกะเบา หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อม และหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเป็นต้นครับ ศิลปะความหมายความงดงามของวัตถุมงคลรุ่นนี้นั้น จะมีตัวอักษรที่เขียนว่าของขวัญเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับนี่ ของขวัญ แล้วก็เป็นมงคลศรีครับ ทางด้านนี้เห็นไหมครับนี่ ซึ่งก็คือชื่อเรียกของวัตถุมงคลรุ่นนี้ครับ ส่วนยันที่ล้อมรอบด้านนอกก็คือยันนวหรคุณเก้าหรือหัวใจพุทธคุณเก้าครับ ก็คืออสังวิสุโลปุสาภูพะนั่นเองครับนี่เห็นไหมครับอสังวิสุโลปุสาภูพะ เป็นบทอิติปิโสแบบย่อพุทธคุณจะโดดเด่นทางด้านเมตตา ค้าขายแคล้วคลาดคงกระพันร้อยแปดครอบด้านครับ วิธีดูตำหนิวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ แหวนนี้เป็นแหวนเนื้อทองเหลืองชุบโครเมียมครับ อย่างวงนี้จะดูง่ายครับ ก่อนอื่นให้สังเกตรอยตะไบเห็นไหมครับ รอยตะไบ นี่รอยตะไบบนแหวนทั้งสองด้านนะครับ จะเห็นชัดครับ นี่รอยตะไบนะครับ จดจำไว้ ดูธรรมชาติของทองเหลืองครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาติของทองเหลือง ความเก่าของโครเมียมที่ชุบครับ นี่ดูด้านในด้านนอกครับ ดูรายละเอียด ราคาวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ปัจจุบันจะอยู่ที่หลักหมื่นครับ ทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับสภาพความสวยความนิยมและสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆครับ